เออ เออโอ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้ว <laughs> โหยไม่ได้ โอ้ยไม่ได้ เอายืนมองก่อนยืนมองก่อน ยืนเบิงก่อนยืนเบิงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งท่าใหม่ก่อนตั้งท่าใหม่ก่อน เมื่อกี้จะถึงอยู่แล้วพี่มอสว่า อ่ะเดี๋ยวพี่มอสจะตั้งท่าใหม่ดินี่ <laughs> ทำยังไงนะพี่มอสว่า ทำยังไงนะ เอาคุกเข่าโอ้โอ้จะคุกเข่า เออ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  เออ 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 ลุ้นลุ้นลุ้นนาทีระทึกใจ นาทีระทึกใจ <laughs> ต้นกล้วยจะรอดไหม ต้นกล้วยจะรอดไหมโอ้รอด เฮ็ดบาปแท้เนาะพี่มอสเนาะเฮ็ดบาปพี่มอสหลาย <laughs> ขอแน่ขอแน่ ขอจักหน่อยแน่ ยืนมองแล้วทีนี้ยืนมองแล้วยืนมองแล้ว โอ้ถอยถอยก่อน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  มีเลตาแม่ช่วยด้วย <laughs> มีเลตามาฟ้องแม่ด้วยนะแม่ช่วยผมหน่อย ผมอยากกินต้นกล้วย ช่วยผมหน่อยครับผมอยากกินต้นกล้วยครับ <laughs> ยืนมองแล้วทีนี้ยืนมองแล้ว วันนี้เราพามาแอบดูนะคะโจรจะลักกินต้นกล้วยนะตอนนี้มองแล้วตอนนี้มองแล้ว ทักทาย <laughs> ทักทายจ้าทักทาย ฝากคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะช่วยกดแชร์กดไลค์ให้พี่มดหน่อยนะคะช่วยกดติดตามให้พี่มดด้วยครับ พามาแอบดูนะคะโจรจะลักกินต้นกล้วย ก็คือไม่ได้กินยืนมองแล้วทีนี้ยืนมองแล้ว คลิปน่ารักน่ารักของพี่มดวันนี้จ้าเอามาฝากนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์จบคลิปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ